เจอกับ BluePower หนึ่งจุดเก้า ครับ รถเอ่อแคปนะ แคปนะ ออกมาได้ปีกว่าแล้ว เสี่ยแม็กครับ ลงมาจากฉะเชิงเทรานะ มากับเพื่อนนะอ่าน้องชายครับเจ้าลุงครับ ก็รถเป็น BluePower คันนี้แต่งมาเยอะอยู่เหมือนกัน มีแก้วาล์วลอยนะครับ แล้วก็ไป remap มานะ แล้วก็ใส่เทอร์โบ สามพัน นะ ใส่เทอร์โบ สามพัน มาเสียงโหดๆเลยนะครับ มีท่อลงหน้าเพลานะครับ มีเฟืองท้ายด้วยนะ ไปใส่เทอร์โบพร้อมไล่เฟืองท้ายมาใหม่นะครับ ก็ เอ่อวันนี้มัน remap ใหม่ เพราะว่าของเดิมเจอปัญหาคือเสียงเบิ้ลตัดไม่ดัง แล้วก็พอลากไปถึง สี่พันห้าร้อย รอบแล้วรถหน่วงนะครับ เหี่ยวไปเลย หมดแรงไปซะอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ตัวเทอร์โบ สุดท้ายเป็นที่การจูนนะ ก็จูนใหม่หมดเลย remap ใหม่ Power X สไตล์ สี่สาม สไตล์ช่างแบงค์เลยนะครับ ก็จูนใหม่หมดเลย แล้วก็เอ่อพร้อมกับดูเช็คเรื่องระบบออกกรองอากาศ Air โฟร์ ระบบน้ำมันนะครับ ต่างๆนะ เพื่อให้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ก็ เอาง่ายๆว่าทำใหม่หมดเลยแหละนะ แต่ยังมีของเดิมอยู่บ้างฮะ เทอร์โบใช้ได้ก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ สวัสดีครับเสี่ยแม็ก
สวัสดีครับ
ของเดิมมันเป็นยังไงตอนมา
อ่า อืดครับ
เหี่ยว
ครับผมเหี่ยว
ลากไม่ลึก
ครับ
เสียงตัดเป็นไง
ไม่ดังครับ
งุงงิงงุงงิง
ครับผม
<laughs> พี่แบงค์ remap ไปแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคเลยครับ
ตัดดังไหม
ดังครับ
สับลึกเลยนะ
ครับผม
ไม่รอรอบนะครับ
ครับ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
มานั่งเป็นเพื่อน
ครับผม
เอ้ยทำไมไม่นั่งหลังก็ถ่วงน้ำหนักหน่อย <laughs> นั่งในรถแทนเลยครับ มีค้ำหลังมานะครับ นี่นะ BluePower หนึ่งจุดเก้า มีค้ำหลังมานี่ครับ ว้าหล่อๆเลยนะครับ วันนี้จูนใหม่ควันอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียงเบิ้ลตัด ลั่นแค่ไหนนะ เปิด stage สาม เปิดรอบ ห้าพัน นะครับ ฟังเสียงเบิ้ลตัดครับ อ้าว แม็กเบิ้ล นะครับ โอ้โห ตอนมาไม่ใช่อย่างนี้นะครับ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ วิ่งกันเป็นไงครับ เบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป โอ้โห มีแถม มีแถมนะครับ สับเกียร์เก่งมากนะฮะ ระเบิดตัดดังลั่นเลย ตอนมาไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ ตอนมาใจเหี่ยวเหี่ยวนะครับ เสียงตัดก็จะปุ๊บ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 นะฮะ ก็ <coughs> จบสวยเลย ไม่มีไฟโชว์เลยนะฮะ อ่า ไล่เฟืองท้ายใหม่นะครับ สวยๆเลย BluePower เจ้ามาจากฉะเชิงเทรา remap เพาเอ็กฮะ งานแก้งานเก็บก็ ทักกันมาจูนได้นะครับ <coughs> เราให้ช่างแบงค์ลองขับก่อน แล้วเราค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ มาครับ ว้า BluePower หนึ่งจุดเก้า ครับ มาจากฉะเชิงเทราครับ เล้าๆกันไป จบสวยครับ